การเตรียมความพร้อมเปิดภาคเรียนที่ สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โรงเรียนบ้านดอนดู่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พวกเราเป็นตัวแทนโรงเรียนบ้านดอนดู่ อำเภอบ้านแท่น จังหวัดชัยภูมิ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชัยภูมิเขตสอง วันนี้พวกเราจะมานำเสนอโรงเรียนบ้านดอนดู่ค่ะ
โรงเรียนบ้านดอนดู่ ตั้งอยู่หมู่ที่ ห้า ตำบลบ้านเต่า อำเภอบ้านแท่น จังหวัดชัยภูมิ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชัยภูมิเขต สอง ปัจจุบันโรงเรียนบ้านดอนดู่ เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ชั้นอนุบาลปีที่ สอง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ หก มีนักเรียนทั้งหมด เจ็ดสิบสี่ คน โดยเป็นนักเรียนระดับชั้นอนุบาล ยี่สิบ คน และระดับชั้นประถมศึกษา ห้าสิบสี่ คน บริหารงานโดย นางสาวรวิวรรณกองกมุต รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านดอนดู่ มีคณะครูและบุคลากรทางการศึกษารวม เก้า คน
รั้วผาขาวยินดีต้อนรับค่ะ
ตลอดช่วงปิดภาคเรียนที่ผ่านมา โรงเรียนบ้านดอนดู่ได้เตรียมความพร้อมในทุกด้าน ไม่ว่าจะเป็นด้านกายภาพที่เน้นความสะอาด ปลอดภัย และสวยงามน่าเรียน
ที่นี่คือจุดเช็คอินค่ะ
อินค่ะ ที่นี่คือหอพระพุทธของเราค่ะ มีหลังคาเรียบร้อยแล้วนะคะ สา
สาธุ
ธุ พื้นที่หน้าเสาธงได้รับการดูแลประจำค่ะ
เวลาแปดโมงครึ่งหรือแปดโมงตรง พวกเราจะมาเข้าแถวตรงนี้ค่ะ
ที่นี่คืออาคารอนุบาลค่ะ เราได้ปรับปรุงรั้วเพื่อความปลอดภัยของน้องอนุบาลค่ะ ว้าว
ว้า ว หลังอาคารเราลาดปูนเสร็จแล้วค่ะ
เพื่อความปลอดภัยของนักเรียน นี่คือสนามเด็กเล่นค่ะ
เวลาว่างหรือพักเที่ยงพวกเราจะชอบมาเล่นที่นี่มากเลยค่ะ
นี่คือสนามวอลเลย์บอล พวกเราทำความสะอาดอยู่เป็นประจำเพื่อพร้อมสำหรับเล่นกีฬาค่ะ ห้องเรียนทุกห้องจะมีทีวีเพื่อการเรียนการสอน บี แอล ที วี ค่ะ เดี๋ยวเราขึ้นไปห้องข้างบนกันนะคะ
ไปเลยค่ะ
นอกจากนี้ ด้านการจัดการเรียนการสอน คณะครูได้ออกแบบการจัดการเรียนรู้ให้สอดคล้องกับยุคปัจจุบัน เพื่อให้นักเรียนได้รับความรู้เต็มที่และสนุกกับการเรียนอย่างที่สุด เพื่อให้โรงเรียนเป็นสถานที่ที่เต็มไปด้วยความสุข และพัฒนาศักยภาพของนักเรียนได้อย่างเหมาะสมกับช่วงวัย
โรงเรียนบ้านดอนดู่พร้อมทำการเรียนการสอนแล้วค่ะ
โรงเรียนบ้านดอนดู่ ถึงแม้เราจะเป็นโรงเรียนขนาดเล็ก แต่ด้วยความทุ่มเท ความตั้งใจ และการเตรียมการอย่างเต็มที่ในทุกด้าน ทั้งอาคารสถานที่ สื่อการเรียนรู้ และมาตรการด้านความปลอดภัย เราพร้อม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่จะเปิดภาคเรียนที่สอง และมอบการเรียนรู้ที่มีคุณภาพให้แก่นักเรียนทุกคน